จากชมรมผู้มาตุภูมินครราชสีมานะคะ วันนี้เป็นการรวมตัวของผลิตภัณฑ์ชาวบ้าน สามสิบสอง อำเภอด้วยกันนะคะ เป็นสมาชิกทุกอำเภอของจังหวัดนครราชสีมา มีของดีทั้งหมด อ่าเป็นของพื้นบ้าน แล้วก็ผลิตด้วย มือจากชาวบ้านเองเพื่อที่จะสร้างงานสร้างรายได้นะคะ ชมรมก็เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะ เปิดช่องทางให้สมาชิกและก็ชาวบ้านเราได้มีโอกาสได้พัฒนาฝีมือแล้วก็สร้างงานสร้างรายได้ค่ะ เชิญชมค่ะ
จากเศษผ้าไหมนะคะ เศษผ้าไหมแทนที่เราจะนำไปทิ้งนำไปทำลาย แต่เรานำมาใช้ประโยชน์ reuse ใหม่นะคะ เป็นได้หลายประเภทเป้นะคะ เสื้อมาใช้ประโยชน์ได้ค่ะ แล้วก็เป็นสิ่งที่หายากนะคะ เศษผ้าไหมเป็นส่วนมากจะมีในอีสานนะคะ
มีข้าวหอมมะลิแล้วก็ข้าวเหนียวเกี้ยวงูนะคะ
ใช่
นี่ก็เป็นผลิตภัณฑ์จากกล้วยค่ะ นี่ก็เป็นเศษผ้าที่
อันนี้เก็บทำที่เก็บบัตรเก็บพวงกุญแจนะคะพวงกุญแจแล้วก็ใส่แล้วก็ดึง
อ่าค่ะ ค่ะ โดยคุณร้านกันนภัทรผ้าไทยค่ะ เป็นสมาชิกของชมรมเหมือนกันค่ะเชิญเชิญค่ะ
สวัสดีค่ะ อันนี้จะเป็นผ้ามัดหมี่นะคะ ผ้ามัดหมี่สี่ตะกอค่ะ ฝีมือชุมชนของชาวบ้านนะคะ แม่บ้านเกษตรกรที่ว่างเว้นจากการทำนาก็จะมาทำผ้า
เป็น ต้น
มะขามเทศเพชรมะขามเทศ
มะขามเทศเพชรโนนไทยนะคะ เป็นของดีขึ้นชื่อของอำเภอโนนไทยเลยค่ะ เป็นก้านต้นกล้า
สรรพคุณที่ดีสุดคือแต่ทนแล้งทนเค็มครับผม จะปลูกได้ง่าย ครับของอำเภอโนนไทยจะได้รับ จี ไอ ปีนี้ครับที่ไม่ได้รับ จี ไอ ครับ
เป็นปีเสียเรียกทรัพย์นะคะ มัน
อำเภอสีคิ้วค่ะ เป็นยังไงคะคุณสมบัติ
จากผ้าฝ้าย ผ้าฝ้ายยวน เอกลักษณ์ของ เอกลักษณ์ของสีคิ้วค่ะ เอ่อจะแปรรูปเป็นได้หลาย ๆ อย่างนะ
อันเดียวกันใช่ไหมอ๋อ
ค่ะค่ะนี่กระเป๋าจากผ้าสิ้นยวนนะคะจะเป็นกระเป๋า เป็นผ้าแมส ได้
ผลิตภัณฑ์ของอำเภอเสริงสางค่ะ อ่านี่ผู้ผลิตค่ะเป็นเป็นเป็นน้ำน้ำหมัก
ลูกขนมัมเบอรี่ จ้ะ ตอนนี้จะเป็นมัมเบอรี่ขนสดกับหางจระเข้
กรอบมันนะครับทำอะไรก็ได้นะครับทำอาหาร ทำขนมหวานต่างๆครับมีขายที่อำเภอเสริงสางนะครับตำบลสุขไพบูลย์นะครับ ครับ
มีแตงไทยข้าวโพดหวานแล้วก็กล้วยอาหาร ข้าวโพดหวานนี่คือปลูกเองนะคะ
ค่ะปลูกเองค่ะ
ไร้สารเลยค่ะ
ไร้สารค่ะปลอดสารพิษค่ะ
สดสด เอามาจากไร่ของของชาวบ้านปลูกเองค่ะ ไม่ได้ผ่านพ่อค้า
บุรีครับบุรีครับ
อ๋อพวกบุรีครับบุรี มีอะไรบ้างคะ มีตุงเนาะ นี่ตุงสวยๆ นี่คือแม่บ้านทำเองนะคะ มีตุง มีผ้า นี่เขาเรียกผ้า ผ้าพันคอ ผ้าถุงนะคะ มีมีหลายแบบ
อันนี้
แล้วก็มีกระติบข้าวด้วยนะคะ
ค่ะ
นี่ก็ทำเองเหมือนกันนะคะชาวบ้านทำนี่ทำจากอะไรคะ
จ้า ไม่ค่ะ
นะคะเป็นของผ่านชมรมผู้บริโภคเพื่อที่จะ present ของทุกสิ่งทุกอย่างนี่คือเป็นของที่เราจะเอามาให้มูลนิธิได้มีรายได้นะคะ เป็นค่าน้ำค่าไฟมาช่วยเหลือสังคมต่อไปค่ะ ของชมรมเพื่อมาตุภูมิเป็นน้ำแร่นะคะ เป็นน้ำแร่ที่ไม่ได้ผ่านสารสกัดใดๆทั้งสิ้นเป็นธรรมชาติล้วนๆเลยค่ะ ไม่มีสารเคมีแล้วก็ผลิตในที่สูงที่ไม่มียาฆ่าแมลงอะไรใดๆทั้งสิ้นใหญ่นะคะ อ่า
อันนี้ของของนนแดง
ค่ะ โนนแดงบัวใหญ่
ของประทาย
ท่านประธานท่านพูดเชิญนะครับพูดเชิญเลย
อันนี้ของพวงค่ะ
จะเป็นสินค้าเป็นเป็นสินค้าหลายอำเภอนะคะ เป็นเป็นผ้าไหม ผ้าไหมเกรดเกรดเอเลย
ค่ะอันนี้จะเป็นผ้าไหมแท้ค่ะ
เกรดเอค่ะทอมือค่ะ
นะคะ ทอมืออะไร
ค่ะ
ทนนะคะ ทนทานแข็งแรงแล้วก็ผืนใหญ่นะคะ คุ้มค่ะซื้อไปก็ เส้นพลาสติกนะคะฝีมือสมาชิกและชาวบ้านเราทำนะคะ
อำเภอ
ของอำเภอ
อำเภอชุมพวงครับ
อำเภอชุมพวงบัวใหญ่ประทาย
บัวใหญ่และประทาย
นะคะ
ครับ
ที่สารชาวบ้านปลูกเองนะคะ ช่วยกันนะคะ ช่วยกันนี่ก็คือ
ทองม้วนค่ะ
อ่าทองม้วนนะคะ ผลิตเองค่ะ ไม่มีสารเคมีเจือปนใดๆทั้งสิ้นเลย เราเน้นคุณภาพนะคะ นี่ก็เส้นหมี่นะคะเหนียวนุ่มค่ะ เก็บไว้ได้นานถึงหกเดือนเลยนะคะ ทุกอย่างคือเรามาด้วยคุณภาพนะคะ คุณภาพจัดเต็มเลยนะคะ นี่ก็เป็นข้าวข้าวหอมมะลิเหมือนกันของอำเภออะไรคะ อำเภออะไรคะ
อำเภอเมืองยางครับ
อำเภอเมืองยางนะคะ อำเภอเมืองยางนะคะ มีผ้าทอมือมีผ้าไหม
พอดีเลยท้ายสุดมาเลย
ท้ายสุดเลยค่ะ จากอำเภอเมืองนะตัวนี้ก็เป็นแชมพูสมุนไพรเหมือนกันสำหรับคนที่ผมร่วงน้อยๆล้านน้อยๆนะคะ ตัวนี้เป็น